ความยาวทั้งหลังเอาส่ำนี้นะลูกเนาะ มันเป็นสร้อยๆหลากๆลงมา
แล้วแต่เลย
ว่าแต่ผมรออย่างเดียวก็พอแล้วสิ
มันก็งาม มันก็งาม
<laughs>
มันก็งามไปอีกแบบนึงเพราะว่ามันนั้น มันเป็นคล้ายๆรากไส้ จอนรากไส้
อืม
ใครอยู่ดอกผมตรง ซอยมันก็โอเคอยู่แต่ว่าพวกผมหยิกซอยอยากกัน มันบ่อยากกันนั่น มันฟูมันต้องสั่น ของลูกมันยังซอยได้อยู่แบบ
ตะกี้ก็หยิกเด้แบบว่ามันคือตรงหมดเลย
บ่ เอา <laughs> แม่นบ่ตะกี้หยิก
แม่น
เออบัดนี้คือตรง
สังเกตอาหารการกินป่ะไปกินหยัง
เออ ของอันน้อง
คือกันแล้วของพยาบาลแต่ว่าบ่ปานนั้น
บ่ อืม
ก็เป็นอันยาวๆงอๆไปน่ะหรือว่าเป็นนำเอา ครีมบำรุงผม มาแต่งบ่
เออ ผมไม่มีน้ำหนัก
ครีมหยังยี่ห้อหยัง
ของมัน
ใส่เบิดทุกยี่ห้อแต่ว่าผมอันแบบออกบ้านจังซี่แหม
เออ แม่นแม่น เออเราลูบเลย
แม่นออกบ้านเราก็เอาแทนเยี่ยวเห็นไหม
อืมหลายอย่างอยู่
เฮ็ดแทนเยี่ยว
แม่นเทิงกัน
อืม
ไปเลยเด้บ่ล้างบ่หยังเลยเด้
ผมซอยไม่ได้
มันเป็น ครีมบำรุงผมนำ
ซอยจอน
ว่า
ซอยจอน
ออกบ้านแน่กันไปนั่นไปนี่กัน
ทะรูปรถติ
เอามาแทนเยี่ยวเลย
แม่นลูกชายอยู่เรือนใส่คือกัน พากันท่า
เรียบร้อยก็เรียก ทรงอะไรตัดซอยแต่งทรง
โซจอนผมจอน
เป็นทรงจอนบ่
เออเรียกทรงจอนตัดซอย
ตัดซอยแต่งทรง เป็นทรงจร
แล้วจอนเพราะเขาว่าเขาไว้จอนดิ
อืม
เขาเรียกจอน
จอน
เขาไว้จอนตรงนี้
มันจันนี่ตัว
<laughs> ไว้จอน
อ่า
ข้างหลังก็เป็นนี้ซอยผมซอย
ออกเป็นสีขาว สีอัน สีช็อกโกแลตอ่อน สีช็อกโกแลตอ่อนมันจะออกเป็นเนื้อขาวๆเนาะ
สีเดียวกับที่หัวพ่อสีเดียวก็หัวไอ้ฝ่าไอ้ฝ่าก็เฮ็ดสีนี้
อืม
ว่า แกสิเล่นดำแล้วแม่ว่าอย่าเล่นดำมาหาอยากเล่นสี ไอ้ฝ่าก็ได้
สีเดียวกับหัวพ่อแล้วนี่
เล่นดำร้ายไปหาเฮาอยากได้สีอันนี้มันช็อกโกแลตพอมันออกมามันคือสีผมเฮาธรรมดา มันสิบ่ปืด คันใส่ดำมันปื้อคือจั่งถ่าน บ่งาม
ผสมสีแดงยังบ่เป็นตะเบิง เจ้ารถ อายคน
นี่พากันต้องไปเช่าห้องอยู่แม่นบ่ลูก
เช่าบ้านอยู่ บ่เนี่ยเอาหกล้อไปโดดไปนอนนะ หกล้อมันหกล้อทึบเนาะ
อืม กับข้าวกับน้ำก็ เฮ็ดกินเองหมดว่าซั่นแม่นบ่
ซื้อกินน่ะมันง่าย
แม่นน่ะซื้อเป็นกล่องเขาดีกว่าบ่ต้องมาตั้งแก๊สบ่ต้องมาหุงหาอาหาร
มัน บ่หลายคน ถ้าหลายคนมัน
ซื้อเขากล่อง
อันต้องหุง
แม่น
ต้องเฮ็ดกินจั่ง คุ้ม
สีช็อกโกแลตอ่อน รอแห้ง 30 นาที ล้างออก เสร็จแล้วครับขอบคุณมากครับที่รับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ